น้อยคนจะรู้ นอนสวดมนต์ได้บุญหรือได้บาป ขอน้อมกราบ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ทุกท่านมารับฟังกันในหัวข้อ นอนสวดมนต์เป็นบาปไหม ท่านผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าการนอนสวดมนต์กับการนอนฟังธรรมะไปจนหลับ เราจะได้บุญหรือไม่ จะได้บุญหรือได้บาป เชิญรับชมและรับฟังค่ะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คงเคยได้ยินบทสวดมนต์หรือพระคาถาต่างๆ ที่นำมาใส่ท่วงทำนอง มีเครื่องดนตรีบรรเลงเป็นจังหวะ ให้ได้ยินได้ฟังกันอย่างแพร่หลาย มีทั้งที่ทางวัดเป็นผู้เปิดให้ญาติโยมได้รับฟัง และอีกหลายๆคนที่ซื้อหา หรือเปิดพระคาถาพุทธคุณต่างๆ ฟังกันเองที่บ้าน ในครั้งพุทธกาล ข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนา อาจจะไม่ได้กล่าวถึงการฟังเพลง หรือบทสวดต่างๆ อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน หลายคนยังคงคลางแคลงใจ การเปิดเพลง การเปิดบทสวด ฟังธรรมะในบ้าน หรือระหว่างการทำกิจวัตรอื่นๆไปด้วยนั้น ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วพึงกระทำได้หรือไม่ และการฟังเพลง การฟังบทสวดก่อให้เกิดเนื้อนาบุญใด พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี หรือที่พุทธศาสนิกชนคุ้นชินกันในนามของท่านววชิรเมธี ท่านได้ให้ความกระจ่างแก่ญาติโยมว่า การเปิดบทสวดหรือการเปิดเพลงสวดต่างๆฟังนั้น เป็นกิจที่พุทธศาสนิกชนกระทำได้ ไม่ขัดต่อหลักคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะบทสวดหรือคาถาต่างๆ ถือเป็นพุทธมนต์หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แม้เป็นบทสวดที่มีภาษาที่ผู้ฟังฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่ท่านบอกว่าฟังแล้วผู้ฟังก็จะได้รับบุญกุศลด้วย แต่หากฟังแล้วทำให้เราเข้าใจ ก็จะช่วยให้เกิดปัญญา เมื่อเราฟังเข้าใจและปฏิบัติตาม ถือเป็นการเจริญมงคล ฝึกจิตใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นนี้ ย่อมได้บุญและเกิดปัญญา ดังนั้นหากจะฟังบทสวดให้ได้บุญและเกิดปัญญา ก็ควรหาบทสวดที่มีคำแปลมาฟัง เพราะไหนๆเราก็ได้ฟังแล้ว ก็ควรขยับการฟังของเราให้เกิดเป็นกุศล เกิดเป็นความเข้าใจในธรรมะ เข้าใจโลก จิตใจเบิกบาน ซึ่งการสวดมนต์ก็เป็นช่องทางหนึ่งของการสร้างบุญสร้างกุศล ท่านววชิรเมธียังบอกด้วยว่า พุทธศาสนิกชนอาจมองว่าการเปิดเพลงสวดไว้ พร้อมกับการทำสิ่งอื่นๆไปด้วยนั้นจะเป็นเรื่องไม่เหมาะสม แต่หากเทียบกับการฟังเพลงประโลมโลกที่อาจทำให้จิตใจเร่าร้อน ทุรนทุราย จมอยู่กับความหลังแล้ว การฟังเสียงสวดมนต์ถือว่าดีกว่ามาก เพียงแต่หากต้องการทำให้จิตใจผ่องแผ้วจริงๆ ก็ต้องเติมความใส่ใจ และความเข้าใจความหมายของบทสวด ซึ่งหากนำบทสวดมนต์มาเปิดให้เด็กเล็กฟัง ก็จะทำให้เด็กๆคุ้นชินกับบทสวดมนต์ โดยพ่อแม่ผู้ปกครองควรชักนำให้เด็กได้สวดมนต์ตามไปด้วย เพื่อฝึกให้จิตใจของเด็กสงบและมีสมาธิ หากมีการนำบทสวดมาทำสำเนา แจกจ่ายให้พุทธศาสนิกชนนำไปใช้ ผู้กระทำก็จะได้บุญไปด้วย เพราะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้คนได้ฟังพุทธมนต์ ถือเป็นการทำกุศลประการหนึ่งเช่นกัน ด้านนายแพทย์กัมปนาท ตันสิทธาบุตรกุล จิตแพทย์โรงพยาบาลมนารม อธิบายตามหลักการแพทย์ว่า ในทางวิทยาศาสตร์มีผลวิจัยที่ยืนยันว่า การเปิดเพลงที่มีความถี่หรือทำนองเท่ากับคลื่นสมอง จะส่งผลดีต่อผู้ฟัง เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งบทสวดต่างๆที่มีออกมาจำหน่ายนั้น โทนของเสียงส่วนใหญ่จะเป็นท่วงทำนองสบายๆ ไม่ใช่จังหวะเร็วๆ การนำมาเปิดฟังจึงช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลาย หรือหากนำมาเปิดฟังพร้อมกับสวดไปด้วย ก็จะทำให้เกิดสมาธิ เพราะผู้ฟังได้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และในทางตรงกันข้าม หากเราฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว เสียงกระแทกกระทั้น เช่นเพลงร็อกก็จะทำให้รู้สึกแอคทีฟมากเกินไป เพราะมีเสียงกระตุ้น เราไม่ให้รู้สึกผ่อนคลาย การเปิดบทสวดมนต์ฟังส่งผลดีต่ออารมณ์และจิตใจเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเป็นเทปบรรยายธรรมะ ก็อาจจะต้องดูเนื้อหาด้วย หากเป็นการบรรยายธรรมะของพระที่ถูกต้อง ไม่ใช่ลักษณะร่างทรง หรือมีการบิดเบือนคำสอน ทำให้ผู้ฟังงมงาย ก็ไม่น่าห่วง เป็นเรื่องที่ดีต่อจิตใจ อย่างไรก็ตาม นายแพทย์กัมปนาทฝากเตือนว่า แม้การฟังบทสวดมนต์จะส่งผลดี แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในกรณีที่ต้องทำงานที่ใช้สมาธิ เช่นการขับรถ หรืออยู่ใกล้เครื่องจักร หากเปิดบทสวดมนต์ฟังจนเพลิดเพลิน อาจจะขาดสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ หรืออาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ คุณหมอยังแนะนำอีกว่า หากจะทำให้จิตใจสงบ ปลอดโปร่งได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ควรหาช่วงเวลาสงบ หรือก่อนเข้านอนสักประมาณ 5-10 นาที ฟังพร้อมกับสวดมนต์ไปกับเทป หรือฟังพร้อมไปกับคลิปใน YouTube ก็เป็นการผ่อนคลายและทำสมาธิให้จิตใจสงบ ซึ่งช่วยลดความเครียดสะสมในแต่ละวัน ซึ่งการปฏิบัติก่อนนอนจะทำให้หลับสนิทเพราะทำให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบาย และยังมีญาติธรรมที่สงสัยในประเด็นนี้ แล้วได้ถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิค่ะ หลวงพ่อตอบว่า คนที่ไม่มีเวลาไม่มี นอกจากขี้เกียจ ผู้ถามจึงถามต่อว่า ถ้ากลางวันทำงานและกลางคืนก็ติดธุระ บางทีนั่งสมาธิอยู่ลูกก็กวน หลวงพ่อจึงถามว่า แล้วจะไปนั่งทำไม ให้ลูกมันหลับ เวลานอนสมาธิทำทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน เขาก็ไม่ได้ห้าม ว่าต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับ สัก2 นาทีก็พอใจแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตราดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งของเรา ขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตเบิกบานจากฌาน เห็นไหม ก็มัวแต่เอาเรื่องนั่ง ตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปุ๊บ นึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้า2 ฟืด หลับไปเลยใช้ได้ อย่าลืมนะ ตอนที่ภาวนา หลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ว่าถ้าจิตใจไม่ถึงฌานนี้มันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานปุ๊บ มันตัดหลับทันที ทีนี้ว่าถ้าภาวนา หรือว่านโมอยู่ ถ้ามันหลับเวลานั้น มันจิตถึงฌาน ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาก็ถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ระหว่างหลับ ถ้าตายระหว่างนั้นก็จะไปตามกำลังของฌานทันที เห็นไหมที่ว่าไม่มีเวลาคุณขี้เกียจนะ เวลามันมีใช่ไหม ถ้าให้ดีเวลาตื่นนอนเอาอีก ไม่ต้องลุก ถ้าไม่ปวดอุจจาระปัสสาวะ พอตื่นปั๊บเอาอีกหน่อย จับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ 2-3 ครั้งก็พอ จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ใช้ได้ทุกวัน ขอยืนยันว่าลงนรกไม่ได้ ผู้ถามจึงถามต่อว่า แล้วถ้าจะไปนิพพานล่ะคะ หลวงพ่อจึงตอบว่า ง่ายนิดเดียว แบบนี้ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วย ก่อนนอนปั๊บ ให้นึกว่า การเกิดนี้มันเป็นทุกข์ งานทุกอย่างนี้มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ให้การเกิด การมีร่างกาย ทำให้มีทุกอย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพานชาตินี้ แล้วภาวนาว่าพุทโธ ง่ายๆนิดเดียว ก็อย่าคิดว่าใช้เวลาเล็กน้อยไม่มีผลนะ ถ้าเวลาป่วย ป่วยมากๆ หากอาการเครียดจะตาย ถึงจะยังไม่ตายก็ตาม แต่ทำท่าจะตาย อารมณ์ทั้งหมดนี้มันจะรวมตัวและจิตจะเป็นสังขารุเบกขาญาณ จะวางเฉย ถ้าถามว่าตำราไหน อาตมาประสบมาเอง เพราะเคยตายมาแล้วหลายครั้ง ชิน ถ้าถึงวาระนั้น มันจะว่างหมดเฉยๆ ไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะเฉยหมด คนก็เฉย สัตว์ก็เฉย วัตถุธาตุสมบัติเฉยหมด ก็คิดว่าแม้ร่างกายมันจะตาย จะไปสนใจอะไรมันเฉย มันเฉยจริงๆแล้ว ก็มีหลายคนที่มีสภาพแบบนี้นะ หลายๆคนหายมาแล้ว ก็มีภาระอยู่ เขาบอกว่าไม่น่าหายเลย น่าจะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วตายไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆ แต่ตอนที่นั่งหลับตา ไม่แน่นะ ภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ ถ้าว่าจะเอาให้ดีจริงๆ ภาวนาให้หลับจะดีมาก ก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงฌานทุกวัน ถ้าถามว่า ภาวนาใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโทหลับยิ่งดีใหญ่ เข้าถึงฌานเร็ว อันนี้ที่เขาต้องการนะ จิตเข้าถึงฌานเร็ว ฉันว่าแล้ว คนที่ไม่มีเวลาคือคนที่ขี้เกียจ ว่าไง มีเวลาเยอะไปใช่ไหม ผู้ถามจึงถามหลวงพ่อต่อว่า ถ้าทำแบบหลวงพ่อว่า ก่อนนอนได้เวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมคะ แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วจริงๆ แล้วมันเหลือแหล่จริงๆนะ คือจิตเวลามันบริสุทธิ์ อีกแค่ 2-3 นาทีก็ช่างปะไร อย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว จะรวมตัวไม่ไปไหน นี่มันรวมเลย เข้าไปสะสมตัวเลย ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมง ดีไม่ดี สมาธิไม่ได้2 นาที และเมื่อยบ้าง ปวดบ้าง ตอนภาวนาให้หลับนี้ สมัยก่อนก็ยังฝึกอยู่ ที่หลวงพ่อปานท่านส่งไปหาอาจารย์ต่างๆ ทุกองค์สอนเหมือนกันหมด บอกว่ามันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี่นะ และหลับกี่โมงก็ถือว่าส่งฌานนั้นอยู่ และอารมณ์มันจะชิน พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้ก็ส่งสมาธิเป็นฌาน มันมี3ขั้นฌาน 1 2 3 มี3อย่าง อย่างยาก อย่างกลาง อย่างละเอียด เราสังเกตได้เวลาตื่น ทีนี้พอตื่นปุ๊บ เราภาวนาเองทันทีเลย โดยไม่ต้องบังคับ รู้สึกตัวเต็มที่นะ อย่างนี้ เวลาจะหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น มันภาวนาออกมาเลย อันนี้เข้าถึงฌานละเอียด เป็นเครื่องพิสูจน์ง่ายดี สะดวกดี ได้กำไรมาก สังเกตดูพระที่ได้แล้ว ท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่านแล้วนะ เหมือนกันหมด มีคนถามว่า หลวงพ่อครับ ทำไมสอนไม่ยากเหมือนในตำรา หลวงพ่อบอกว่า กูไม่ได้ถือตำรามาสอนนี่หว่า กูถือความจริง สมัยก่อนท่านใช้อย่างนี้นะ ตอนยังหนุ่ม กูไม่ถือตำรานี่หว่า ตำราอ่านไม่ออก ตาไม่เห็น สอนความจริงหมายความว่า ส่วนที่ท่านได้มาแล้ว ท่านทำได้แล้วใช่ไหม ท่านเข้าใจว่าอะไรถูก อะไรมันควร อย่างไหนมีประโยชน์มาก อย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งเป็นชั่วโมง ไม่ใช่จะมีประโยชน์ทั้งชั่วโมง สังเกตดู เดี๋ยวมึงก็มา กูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อย อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์จริง เข้าถึงฌานหรือไม่ถึง อีกตอนหลับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมดที่ตถาคตนำมาสอน ไม่ใช่ของใหม่ มันมีแล้วในโลก คือคนนี้มีสมาธิอยู่แล้ว มีสมาธินี้มีอยู่ทุกคนนะ ฌานนี้มีอยู่ทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้ คนนั้นมีฌาน ถ้าจิตใจไม่สงบถึงฌานก็จะไม่หลับ ขณะที่หลับนี้จิตต้องเข้าถึงฌาน ให้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลาเรากินข้าว หรือว่ากินข้าวนี่ก็เป็นสมาธิ ผู้ถามถามต่ออีกว่า หนูอยู่บ้าน เปิดเทป เปิด YouTube ฟังธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังฟังไปแล้วเผลอหลับ อย่างนี้จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าคะ หลวงพ่อตอบว่า การฟังธรรมะจนเราหลับ แสดงว่าธรรมะทำให้จิตใจสงบ แล้วก็เข้าภวังค์ ก็ดี แต่ว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดี เพราะจิตสงบทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีนั้น เพราะเป็นการสร้างนิสัยต่อไป เพราะฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด ก็จะเกิดอาการง่วงได้ ผู้ถามถามต่ออีกว่า ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรคะหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟัง ปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังคลิปวิดีโอหรือฟังคลิปเสียงไม่ทันจบก็หลับไป คลิปเสียงก็ว่าไปตามเรื่องตามราว นั่นแหละจิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญมันจะหลับได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดความเพลิดเพลิน จิตจะหลับเรื่อยไป พอถึงชั้นปั๊บตัดหลับเลย อันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่ ผู้ถามถามต่อว่า แบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า การเปิดธรรมะฟังบ่อยๆก่อนนอนจนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะได้รับฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตนเองก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุข สงบ สบาย ช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ การฟังธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกภายนอก แม้จะส่งหาผู้เทศก็ตาม ให้รู้สึกอยู่กับตัวเราเอง เราตั้งใจไม่ไปคาดหมายหรือปรุงแต่งอะไร เมื่อท่านเทศเรื่องอะไร เราก็รับเอา โดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความหมายอะไรมากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสุขในขณะที่ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่นเอง ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านววชิระเมธี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอขอบพระคุณเนื้อหาแหล่งที่มาของข้อมูลและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน คลิปนี้ใบบุญแชนแนลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ขออาราธนาบุญญาบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านววชิระเมธี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ คุณความดีที่ทุกท่านได้ทำมา จงบังเกิดส่งผล ให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่คนดี มีความสุขสงบ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หายเจ็บหายจน ทุกคนทุกท่าน และผู้ใดที่ปรารถนาจะเข้าสู่พระนิพพาน ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน สาธุค่ะ